สวัสดีวันแม่จ้า วันนี้ก็เหมือนเดิมทุกๆปีนะคะ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆเอาไปให้คุณแม่ของเรา แม่เบนก็เป็นคนที่ยิ้มเก่งใจดี ส่วนหนึ่งที่ได้ความร่าเริงมาก็เพราะว่าเบนอะได้มาจากแม่เบนนั่นเองนะคะ
ไม่มีเทียบ
ตัวเบนเองก็ไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กๆค่ะเพิ่งมาอยู่ตอนอายุ
อกอ้อมแข น
15 ปี
กอด
พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ แต่ว่าแม่เนี่ยก็ไม่เคยทำให้รู้สึกว่า
รักเจ้าจริง รักลูกแม่ย่ำห่วงใย
เราขาดอะไรไปนะคะ
ไม่อยากจะ
แม่เนี่ยต้องทำงานหนักมากๆเลยเบนจำได้เลยว่า
ไปไกล
ทุกๆวันหยุดหรือว่าโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยแม่จะพยายามมาหา
ให้กายเรา
พยายามซื้อของขวัญมาให้ พยายามพาเราไปกินไปเที่ยว
ให้ดวงตา
เพื่อไม่ให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราน้อยใจที่แม่เราไม่ได้อยู่ด้วย
ให้ดวงใจ
เดี๋ยวเราจะเอา
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
ของขวัญนี้ไปเซอร์ไพรส์ วันแม่กันนะคะ วันแม่ล่วงหน้า ดูดีว่าน่าจะทำหน้ายังไง
เบนมีอะไรก็จะคุยกับแม่ในทุกๆเรื่องเลยค่ะ เบนอ่ะชอบอ้อนแม่ ชอบกอด ชอบหอม ชอบฟัด
แม่
ถึงแม้ว่าตอนนี้เบนจะ 30 แล้วนะคะแต่ก็ไม่เคยอายเลย
ของขวัญวัน กลายเป็นแม่อีกแล
อิ่ม้รักลูกหลับน
ว ไปลองแกะดูว่ามันคืออะไร ไปลองแกะไหม
น้ำนมจากอก
ก่อน
อาหารของความมาทอด
โอ้ย ไม่รู้ว่าแม่ต้องชอบอันนี้แน่ๆ
เตือน
ไม่ต้องแกะก็ได้
คำสอน
แกะแค่อันนี้ก็ได้
สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดี
มันมีอีกนะดึงออกดึงข้างเอาไปไว้ตรงนี้กัน
ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น
ดึงออกได้อีกดึงได้สองฝั่งเลย
ความหวังของแม่ต่อไป
จะแต่งหมดไหมเนี่ย
ใจ
สวยจะตีหน้าเลย
อิ่มท้อง
ดึงออกอีกตรงนี้มันเปิดได้อีกนะ อันนี้เปิดได้
ที่ลูกรำรอเพราะต้องการ
นี่ เวลานั้นแม่ก็รูดระวังเดี๋ยวมันหัก
อุ่นไอรัก
ครบเซ็ต ถูกใจไหมอันเนี้ย
อุ่น ละมุน น้ำนมอุ่น จากอกที่
สุดท้ายนี้ก็ขอให้แม่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรไปให้หนูนานๆนะ รักแม่มากๆนะ จุ๊บๆ